สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่งชาลแนลครับ
ครับ ผมพ่อใหญ่ลือถือบักเขียบหลอดครับ
<laughs> มื้อนี้สิไปม้างเฮือนครับ ม้างเฮือนผู้ช่วย เพิ่นสิม้างลงมา มันไกลบ้านครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยอยากม้างมาปลูกใส่หม่องที่เคียมศาลากลางบ้านครับพี่น้อง ที่เพิ่นซื้อใหม่ ไปเบิ่งกันครับ พุ้นเด้อครับพี่น้อง เฮือนเพิ่นอยู่ฟากเทิงหนองโคกหนองนาโมเดล ทั้งเทิงขึ้นไปครับ หม่องตีนภูครับพี่น้อง เพิ่นสิม้างลงมา ม้างลงมาไปไว้อยู่บ้านครับ ไปปลูกอยู่เคียมบ้าน หรือว่าเคียมหม่องศาลากลางบ้านพี่น้อง มันสิมีที่เพิ่นซื้อใหม่ครับ มันไกล เพิ่นว่าเพิ่นย้าน มันไกลบ้าน <laughs> เพิ่นย้านผีพี่น้อง ผู้ช่วยย้านผี <laughs> ไปเบิ่งกันครับ บรรยากาศสิเป็นจั่งใดครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ บ้านหลังอยู่ตีนภูครับ หรือว่าตีนเขาครับพี่น้อง เพิ่นสิม้างลงไป ไปปลูกอยู่หมู่บ้านครับพี่น้อง เป็นหมู่บ้านครับ ลงไปทางพุ้น เพิ่นย้าน เพิ่นว่าเพิ่นย้านผี เพิ่นก็เลยม้างครับพี่น้อง เพิ่นบ่กล้ามาอยู่ ปลูกแล้ว หลังงามอยู่เด้อพี่น้อง บ่แม่นหลังขี้ร้ายเด้อครับ ผมจะเบิ่งรอบข้างครับพี่น้อง ไปทางนี้ก็สิเป็นขึ้นไปภูครับ ขึ้นไปเทิงภู สะท้อนตะเว็นแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับ ตอนนี้อยู่หลังบ้านครับพี่น้อง ลงไปหั่นก็สิเป็นหนองสาครับ ขึ้นไปพุ้นเป็นภูครับพี่น้อง <coughs> ผมก็เลยอยากให้เบิ่งบรรยากาศครับ นี่แหละครับ หลังบ่แม่นขี้ร้ายเด้อพี่น้อง หลังใหญ่เติบครับ เฮือนสามห้องครับ หนึ่ง สอง สามครับ นี่ก็พ่อผู้ช่วยครับพี่น้อง เอาออกไปแล้วครับส่วนหนึ่งพี่น้อง ยังอีกฝ่ายหนึ่งครับ ม้างโครงหลังคาลงก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอาโครงเหล็กบัดนี้ครับพี่น้อง เจ้าภาพ เจ้าบ้านครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วยปราบปรามพี่น้อง ผู้ช่วย พ่อใหญ่จอยพาเอิ้นผู้ช่วยปราบปราม <laughs> เขาเอิ้นผู้ช่วยปกครอง <laughs> อันนี้เพิ่นเป็น ชลบ. พี่น้อง มากับประธาน อสม. ครับ เอาออกไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดเหล็กอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นสิเอาลงตัดโครงครับพี่น้อง โครงเหล็ก โครงหลังคาเฮือน
หัวหมูหำให้มันกลายลงไป
ทางพุ้นก็สิเป็นหมู่บ้านครับพี่น้อง เพิ่นกำลังตัดเหล็กครับ ตัดโครงหลังคา
ไปหาอบรมเอาอันนั้นคนมาอบรมอยู่คืออันให้อันนั้นแหม
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะครับ ผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผมแหน่เด้อ ผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่งชาแนลครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
นั่นเด้ไม้ไผ่นะ เอาไม้ไผ่มา